มองเห็นแล้ว
ไก่ไก่ไก่
พี่กาวไปหมดเลย
โอเครอก่อนรอก่อนเราต้องรอตอนเช้าตอนนี้ยังไม่ถึงเที่ยงคืนเลยโอเคมา
พี่ Noppaton ขอไฟหน่อยผมจะไปแปะข้างล่างไว้ให้ตุ๊กอยู่
เสียใจมีแค่นี้เสียใจ พี่มีแค่นี้ตอนนี้เดี๋ยวขอไปหาไม้ก่อน
เปลว ผมมีไม้อยู่ประมาณ42อัน
เอาคราฟก่อนเลยคราฟก่อนเลยคราฟแล้วเอามาให้แล้วเอาไปเผาเดี๋ยวไปตัดไม้ทำเดี๋ยวไปตัด
ตอนนี้ ผมมีไม้เหลือประมาณไม่กี่อันนี้
โอเคงั้นอยู่ไปก่อนนะเดี๋ยวมา
อ๋ออย่าไม่ใช่อยู่ดีๆ creeper เดินเข้ามางานเข้าเลยครับ
สนุกสนุก
สนุกอย่างไรครับตายคาที่เลยแล้วแหละ
สนุกมากเลยครับ อู้ตอนนี้ผมเจอตอนนี้เจอเขียวๆอยู่3ตัวสนุกแน่ๆไม่ต้องห่วงมาอยู่อีกฝั่งนึง
สนุกตรงไหน มา อ๋อนึกว่าอยู่ใกล้กันเดี๋ยวตายกันไปดี
ตัดไม้อย่างเมามัน
ตัดไปตัดมาเจอ creeper เปิดตู้เกิดเป็นกบคันเรียบร้อย
ไม่แป๊กแป๊กนะ ผมว่าตามความคิดแล้วน่าจะแป๊กนะ
<laughs> โอ้มีแขกมาต้อนรับซอมบี้แมงมุมหุ่นยนต์
เห็นเขาว่าพอ Minecraft 1.2 ออกมานี่ซอมบี้จะพังประตูได้ ไม่ต้องกรี๊ดถึงขนาดนั้น
ผมตายแน่
ไม่ต้องกรี๊ดขนาดนั้น
ตอนนี้ผมใช้ texture pack เห็นแมงมุมเป็นสีแดงๆ <laughs> เห็นด้วยแหละ
โอเคโอเคตอนนี้เห็นแทนยืนอยู่บนหลังคาบ้าน
เห็นพี่เติ้ลด้วยแหละ
โมโมโม
เห็นเนี่ยนั่นน่ะยืนตัดไม้หัวแดงๆอย่างนั้น
โอเคงั้นเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวไปหา โอเคมาแล้ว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 เปิดประตูให้หน่อยเปิดประตูให้หน่อย
อ้าว แปะ
โอ้
คุณแมงมุม
โอ้เจอแกะ เฮ้ยแมงมุมระวัง
เออ
มันจะเข้าไปข้างบน
เฮ้ยขึ้นไปบนหลังคา
ข้างบน
เฮ้ยมันมาแล้วช่วยด้วยไปไกลๆโดนท่อแป๊กตีอะสิฮ่าฮ่า
โอเค
มันปิดโลเดี๋ยวซอมบี้
ตอนนี้ โอ้ย
เข้ามาแล้ว อีอะไรวะ ไอ้สอนได้ตังค์ด้วย
เดี๋ยวแป๊บมึงนะ ได้ตังค์ใช่ไหมโอเค เดี๋ยวระหว่างเดี๋ยวทำทางเผาถ่านเอ้ย <laughs> ถ่านหินเพิ่มก่อน
ลิ้นพันกันปะครับ
<laughs> พันจะบอกไม่ถูก โอเคเดี๋ยวมาเดี๋ยวมานะ
ผมได้หัวสมองมาแล้ว เฮ้ยซอมบี้ตามหลังคุณอยู่ผมจัดการให้ยายไม่ใช่ดิ skeleton เอ้ยมองผิดอีกที
โอ้ โอเค
เฮ้ยผมได้กระเป๋าด้วย
ได้ตังค์ 28อ่ะฮะอ่ะฮะ
อ๋อกระดูก
โอ้โห
เฮ้ยอะไรยิง
มาก็ไม่บอก
อ๋อ โอ้ my god มันเยอะเกินกลับเข้าบ้านก่อนแล้วไม่อยู่แล้วเอ้ยแกะได้ยินเสียงแกะ
ใช่ ใช่แล้วครับ ผมเจอแกะได้ขนแกะมาเพียบเลย
ตัดมาเลยว้ายฆ่ามันเลย นี่ได้ขนแกะแล้ว โอ้ยแกะเอ้ยอยู่นิ่งสิครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยอยู่นิ่งๆโอ้
สู้เขาสู้ต่อไปคาเกชิ
ฟาคีเปอร์ผมบินไม่ได้อ้าย
โชคดี
เอ้ยออกไป อย่ามายุ่งอ้าว
ได้เสียงมันมีใครสักคนกำลังระเบิดตาย
น่าถามมากเลยผมเองแหละ
อ่ะฮะ หาขนแกะมาเพิ่มเร็ว
เจอของดี
หาขนแกะมาเพิ่มแล้วทำเตียง
ผมเจอของดีเข้าให้
โอเค ตอนนี้ก็จะเช้าแล้ว
ว่าแล้วก็มีแขกอยู่ตามผมมาเต็มเลยขอเข้าบ้านก่อนแล้ว หาอะไรมากินดีกว่า
ประตู โอเค เนาะผมขอสลีปก่อนนะ
โอ้ มีเบอร์อีกอันหนึ่งไหมอ่ะ
ไม่มี ไม่มี มี
ผมมี iron อยู่ประมาณ6 อัน
โอเค เดี๋ยวออกไปหาเอาแกะให้
เอาแล้วเตาผิงอ่ะ
ก็ไว้อย่างนั้นแหละ
อ๋อเตาผิงอยู่ใต้ดิน <laughs> ลืมไป
มันโหดดี เดี๋ยวตอนเช้าเก็บกระดูกมาด้วยนะ
นะฮะผมมีกระดูกอยู่แล้วนี่ไง เฮ้ยไก่
และแล้ววันนี้ก็ผ่านคืนแรกมาอย่างสมบูรณ์ โดยรอดชีวิตหรือเปล่าวะ ขอตัวสักครู่ โอ้โห